มาอยู่ใหม่มาปลูกเรือนใหม่ ปลูกปลูกเรือนใหม่มาอยู่ใหม่ ยายแอลมีลูกติดอยู่ ลูกติดจากผัวเก่านะคะยายแอลก็มีลูกติดจากผัวเก่า มาชื่อว่าอุ้มนะคะ อุ้มเนี่ยก็เป็นลูกสาวเด้ ลูกสาวเป็นอ่า ลูกติด ทีนี้พอยายแอลมาก็เอาลูกมาอยู่นำละแต่ว่ากับ ผัวนี่ตายไปนะผัวผัว ที่ว่ามีลูกติดนี่ก็ตายไปนางอุ้มบ่มีที่อยู่ที่อาศัยก็มาอยู่กับนางแอลนางแอลนี่ก็รับเป็น ถือว่าเป็นแม่คนนึงละเป็นแม่เลี้ยงก็ตาม แต่ว่ายายแอลนี่ก็ใจดีกับนางอุ้ม ฮักนางอุ้มคือจั่งลูกแท้ๆเพราะว่านางแอลนี่เป็นหมันนะเป็นหมันมาหลายปีแล้ว แอลก็เลยฮักนางอัน นางอุ้มนี่ คือลูกแท้ๆ เอาจั่งใดได้เนาะเอามาเลี้ยงแต่ยังน้อยแล้ว ทีนี้พอนางแอลมาอยู่ในหมู่บ้านตาแก้วก็สังเกตลูกบ้านอยู่ตลอด เพราะว่าช่วงนั้น ช่วงอันช่วงนั้นก็สิมีกระสือบ่ว่าสิมีกระสือผีปอบ แต่ก่อนมีหลายนะคะบ้านนอกของเรา มีหลายว่าสิมีผีกระสือผีปอบผี เป้า อ่า ก็เว้าไปแต่ว่าเราสิมาเว้าเรื่องผีกระสือมื้อนี้ ตาแก้วนี่ก็ต้องสังเกตลูกบ้านแต่ละแต่ละบ้านแต่ละเรือนเป็นจั่งใดมาจั่งใดมีลูกจักคนจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่าตาแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซ้อมมาซ้อมมาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนอ่าชาวบ้านชาวช่องเพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันเป็นอาชีพหลักสมัยแต่ก่อนงัวควายหลายเดะ อ่างัวควายหลายเรือนใดก็มีงัวมีควายกัน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตามวิถีชีวิตบ้านนอกของเรา อ่าตาแก้วนี่ก็ว่าเป็นเป็นมีงัวนี่มีงัวมีควายอันดับหนึ่งล่ะอยู่ในหมู่บ้านเพราะเป็นผู้ใหญ่บ้านเราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาหลายปีเดะ ตาแก้วรับมูลมัง มาจากพ่อจากแม่ มูลมังงัวอ่าควายพ่อแม่ปันให้ บ่แม่นน้อย ตาแก้วก็มีเมียมีเมียมีลูก นะตาแก้วก็มีเมียมีลูกมีอ่ามีลูกมีหลาน คือกันครอบครัวใหญ่คือกันตาแก้วก็ได้นะคะ อ่า มีเมียชื่อยายยืนยายยืนนี่ก็อยู่กับตาแก้วมาหลายปีนะคะ ทุกคนยายยืน อยู่กับตาแก้วมาหลายปียายยืนนี่เป็นคน เป็นคนทางอื่นมาเอาตาแก้ว แล้วมีอั่นมีลูกนำกันสามคน นะ ตาแก้วก็บ่รู้ดอกว่าประวัติของยายยืนนี่เป็นจั่งใดแหน่ขนาดเมียเจ้าของก็ แต่ว่ารู้แต่ว่าพ่อแม่ยายยืนนี่ตายไปยายยืนนี่เป็นลูกกำพร้า เป็นสาว เป็นสาวบ่มีพี่มีน้องบ่มีญาติเพราะว่าพ่อแม่ยายยืนนี่มีลูกสาวผู้เดียว อ่า มีลูกสาวผู้เดียวคือยายยืนตาแก้วเห็นกันก็เลยมักกันนี่ล่ะเออตกหลุมรักมักกันแล้วมาตกลงปลงใจเป็นครอบครัวเดียวกัน มีลูกสามคนตาแก้วก็ได้นะ แต่ว่าตาแก้วก็มาผิดสังเกตอยู่นะ อ่า ตาแก้วก็มาผิดสังเกตเมียเจ้าของ มีลูกคนที่สามเป็นหยังคือจ่อยคือผอมคือโซคักแท้นะ ตาแก้วก็บ่ปากดอกนะ อยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็บ่ปากบ่กล้าถามเมียว่า อ่า เจ้าคือผอมคือจ่อยคือโซ แต่ว่าเอาความคิด เอ่อ ที่ว่าสงสัยว่าเมียเป็นนั่นเป็นนี่ก็เก็บไว้ในใจซะหั้นนะ บ่กล้าถามเมีย อ่า ย้านเมีย อั่น คิดว่าเจ้า เจ้าของคิดว่าเมียเป็นนั่นเป็นนี่หั้นนะ แกก็เลยเก็บความสงสัยไว้ตลอด แต่บ่เคยบอกลูกบ้านบ่เคยหยังนะ แกก็พยายามสังเกตเมียเจ้าของอยู่ตลอด ยายยืน ยายยืนนี่เป็นตุกละลูกเต้าเหล่ากอไผกับตาแก้วก็บ่ได้สอบถามคักปานนั้น เพราะพ่อแม่เพิ่นตายเนาะ เอาปิดประตูก่อนเนาะพี่น้อง ทีนี้อยู่มาอยู่ไปกันเนาะ อ่า งัวควายกับลูกบ้าน มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านตายอยู่เรื่อยๆ งัวควายก็ได้ เฮือนไผก็มีงัวมีควาย มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านอยู่เรื่อยๆ โอ้ย งัว งัวน้อยออกลูกออกมาบ่พออาทิตย์ก็ตายผู้ใหญ่บ้านเอ้ยว่าซั่น อ่า เป็นจั่งใดเนาะ บ้านเฮามันเป็นจั่งใดเนาะ อ่า อีกเฮือนหลังนึงมาบอก อีกหลังนึงก็มาบอกอีกละ เออ ว่าอันงัวควายมีอันท้องอ่อนๆก็ตาย ว่าซั่น งัวควายท้องอ่อนๆก็ตายคาท้องคาไส้ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเฮา หมู่บ้านเฮามันมีปอบมีหยังอยู่บ่ว่าซั่น มีกระสือมีหยังอยู่บ่ เขาแฮ่งซ่าแฮ่งลือกันอยู่ไทบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ ปอบก็มีกระสือก็มีว่าซั่นไทบ้านมาเว้าเนาะ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เว้า อ้อยเฮาก็ฟ้าวพากันสืบตัวว่าซั่น สืบเบิ่งว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านว่า เว้าลูกลูกบ้าน ปรึกษาลูกบ้าน